สวัสดีครับ ครับพี่น้อง ชมบรรยากาศรอบบึงบ้านแพงครับ มาแวะกินข้าว โจลาบเป็ด เมื่อวานนี้สั่งไปกินครับแซ่บ โจลาบเป็ด บรรยากาศดีครับอยู่ข้างถนน อยู่ตรงข้ามบ้านเยื้องบ้านแอมนาจครับ บ้านแอมนาจ มีอย่างขายแน่ที่พาพี่น้องมาเบิ่งครับเทพ ครับ ไก่ย่างเป็ดย่างครับ เป็ดย่าง เป็ดย่าง เป็ดย่างตัวเท่าไหร่ครับนี่
ตัว500ครับผม
500เนาะ
ครับผมครึ่งตัวก็ได้ครับ
ถ้าไก่150
ครับผม
ครับ แซ่บเนาะผมมากินมื้อที่สองแล้ว
ครับผมแซ่บครับผม
บรรยาก ครับเนาะผมการันตีได้ร้านโจลาบเป็ดนี่แซ่บ แซ่บนี่ครับ โทรสั่งโทรจองได้เลยครับนี่ สุดยอดอีหลี ติดใจครับได้มากินซ้ำมื้อที่สอง ครับ ไปเบิ่งบรรยากาศภายในร้านครับ ผมเพิ่งเข้ามา เคยเข้ามากินเมื่อวานนี่แหละครับ บรรยากาศ เอาผู้สาว มากินข้าวผู้เดียวบ่ครับนี่ <laughs> แซ่บบ่ครับกินอย่างแน่ ต้มยำพองไข่ครับสุปตำ แต่แซ่บเนาะ
ไปเลยมา
อยู่บ้านใดครับเนี่ย
ไปเลยมา ฮะ
เอ้ยผู้ดีเนาะเปิ้นเวินเลย ครับ โอ้ผู้สาวบ้านแพงนี่ผู้ดีเนาะครับเนาะ กินบ่เอิ้นผู้เอิ้นคนเลยครับเอิ้นพี่น้องกินน้ำเน่ เพิ่นไปว่าเป็นแล้วครับกล้องมาจอหน้าเพิ่นครับ อ่ะผมพาไปเบิ่งย่างเบิ่งบรรยากาศครับ รอบๆ ทางด่วนเอ้า ฮอดมอเตอร์เวย์แล้วบ่นี่ ครับ จัดร้านได้เป็นตานั่งครับ เป็นซุ้มก็มีครับเนี่ย แซ่บแซ่บไก่ย่างก็แซ่บส้มตำแซ่บครับ บรรยากาศดีเย็นสบายครับมื้อนี้ ต้นลำสะ พี่น้องผ่านทางบ้านแพงครับร้านนี้กับร้าน ต่อยผมบ่ทันได้ไปถ่ายร้านต่อยเบิ่งอันนั้นร้านกินเนื้อครับ ร้านต่อยลาบก้อย ครับ พาเมียกินแต่ก้อยไหล เขาจมเขาอยากกิน ไก่กินกาไปในทันเลยครับ บอกว่าแล้วบ่ คิดตังค์นะครับ คิดตังค์โต๊ะนั่นเลยนะครับ ครับ แซ่บแซ่บอาหารแซ่บครับร้านเปิดจากโมงฮอดจากโมงครับเนี่ย
เปิดตอนเช้านี่ละจ้า10 โมงเที่ยงนี่แหละ
ปิดกี่โมงครับ
ปิด5 โมง6 โมงแต่นั่งกินได้
อ๋อครับ ผมการันตีเลยครับร้านนี้แซ่บผมมามื้อที่สองแล้ว
ไปใส่มา
อันนี้ฮะ เมียน มาเมื่อวานเราเฝ้าพอสั่งเราบ่ได้นั่งก็เลยห่อใส่ถุงไปกินเลยนะจำได้ปะ
จำได้จำได้
ครับ ผมอยู่บ้านโจนะครับอยู่บ้าน สาวน้อยครับ แซ่บแซ่บอีหลี พี่น้องผ่านบ้านแพงอย่าลืมแวะครับโจลาบเป็ดเนาะ ครับ โฆษณาให้นี่ มีส่วนลด <laughs> เข้าไปติดตามผมเด้อ YouTube ครับเสี่ยนนท์เสี่ยวบอสโจไหม ช่องเสี่ยนนท์เสี่ยวบอสโจ ครับ
เสี่ยนนท์เสี่ยวบอสโจ
แมนครับโอ้แสดงว่าเบิ่งกันอยู่ด้วยเนาะ ครับเข้าไปเบิ่งร้านโจ ครับเดี๋ยวผมอัพคลิปลงเดี๋ยวนี้เลย ครับ ครับ โอ้พี่น้อง ก็ดีใจอยู่เด้
แบบเท่ๆเบิดไปจ้ะ
เสี่ยจบแบบที่เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งอยู่สำนักงานนะครับ เข้าไปครับเข้าไป มาถามว่าเสี่ยจบประเทศยังบ่เนี่ยเข้าไปนั่นแหละครับ เข้าไปได้เลย ครับ ครับแม่น259 บาท ครับ มีสีดำสีขาว ครับ <laughs> ครับ เพิ่นติดตามช่องเขาอยู่พะนะ เออสะดอกอย่างดีเลยสะดอก
ไม่ได้เปิดโชว์ใช่ไหม
บอกครับ
530 บาท
530 บาท 350บ่ได้บ่
ไม่ได้
อ๋อ
เดินสแกนด้วยจ้ะ
สแกนจ้ะ
ครับ
เครื่องคือมา เบิ่งดิจ้ะ
ไปถือเครื่องไปสแกนให้เพิ่นอยู่พุ่นรถบ่ต้องเพิ่นมานี่ ถือกระเป๋า แซ่บบ่ครับ
แซ่บค่ะ แซ่บนะ
มากินสองมื้อแล้วเนาะ ผู้สาวเสิร์ฟก็มีแต่ผู้ตาฮัก เจ้าของร้าน เจ้าของร้านก็ตาฮัก ครับ ขอสแกนจ่ายนะครับ
สแกนใช่ไหมคะ
แม่นครับ
พี่เข็ม
พี่เข็มก็มาเมื่อวาน
พี่คิมก็มาครับ
อืม
แม่นแม่นกับผมออกไปกับนักแสดงเข้ามาพอดี ศิลปินเข้ามาพอดี
มันมากินด้วย
ครับ
ไอ้เข็มกับฟ้าวเปล่าดอก
ครับ
พอเรากินเราอิ่มสั่งไปเรา
อันนี้แกะยังครับ บักทั่วป่ะเนี่ย
บักกระเทียม
อ๋อตีโอผมว่าเป็นบักทั่ว ครับ สแกนจ่าย
530มันมาจาก
ครับ
วัชรพงษ์ดวงตีมูลนะคะ530
ครับ กลับแล้วด้วยครับ กลับแล้วครับ โอ้เลยของฮอ แม่ครัว บุกครัวโจลาบเป็ด ครับแซ่บอิหลีครับ
แนวอันนี้แหม่ เออรวยไหม อันนี้แค่นี้ ไอ้ตัวไม่กลัวบ่ยังหัน ไม่แน่พูดนะ
ได้หลายพร้อมแซ่บพร้อมครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องฝากคลิปนี้ซ้ำนี้ซะก่อนครับ